น้อง น้อง
เลย
พี่มีคำถามจิตวิทยามาเล่นด้วย
ว่า
มันมีอยู่5คำถามนะคำถามแรกถ้าต้องเดินเข้าถ้ำมืดๆคิดว่าจะนำเทียนติดตัวไปกี่เล่ม
เล่มเดียว
เล่มเดียวเหรอ คำตอบคือเทียนหมายถึงความเจ้าชู้ของคุณเพียงพกเข้าถ้ำไปมากก็ยิ่งเจ้าชู้มากนั่นแหละ
อืมก็ไม่เจ้าชู้ไงจบปะ
ไม่เจ้าชู้ใช่ไหม
เออ
คำถามที่2พร้อมยัง ถ้าเดินไปแล้วสะดุดอะไรบางอย่างจะหันไปมองไหมแล้วจะใช้เทียนส่องดูหรือเปล่า
ในถ้ำเหรอ ก็ต้องหันไปมองดิ
แล้วจะใช้เทียนส่องหรือเปล่า
ส่องก็ไม่ส่องก็มองไม่เห็นดีก็มันมืด
โอเคคำตอบนะหากคุณเดินสะดุดบางอย่างในถ้ำแล้วหันกลับไปมองหมายถึงคุณเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็น ถ้านำเทียนไปส่องด้วยก็แสดงว่าคุณเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นสุดๆ
ใช่เรื่องของชาวบ้านชอบมาก
แต่ถ้าคุณทำตรงกันข้ามคือไม่มองไม่เอาเทียนไปส่องหมายถึงคุณน่ะเป็นคนที่ไม่สนใจสิ่งใดๆและไม่มีความกระตือรือร้นเสียบ้างเลย
<laughs> ดีนะเป็นคนกระตือรือร้น
คำถามข้อที่3เดินต่อไปเรื่อยๆแล้วพบฤาษีซึ่งเขาบอกกับคุณว่าสิ่งที่เดินสะดุดนั้นคือของวิเศษน่ะคุณจะกลับไปเอาหรือไม่
ไม่เอาขี้เกียจเดินกลับ
คำตอบคือถ้าคุณกลับไปเอาของวิเศษโดยรู้ว่าเมื่อฤาษีบอกนั้นแสดงว่าคุณเป็นคนโลภมาก
ก็ไม่โลภมากอ่ะขี้เกียจด้วยเพราะเดินผ่านมาแล้วขี้เกียจเดินกลับไปเอาอีก
แต่หากไม่เดินกลับไปเอาแสดงว่าคุณเป็นคนที่เห็นค่าของสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วหรือไม่ต้องการหรือไม่มองหาอะไรอีก
อืมเพราะว่าสวยอยู่แล้ว
สวยอยู่แล้วคำถามข้อที่4นะ
อืม
พอก้าวออกจากถ้ำก็มาเจอป่าแต่ไม่ค่อยทึบหนาอะไรมากสัตว์ที่มองเห็นอย่างแรกคิดว่าตัวอะไร
ไม่รู้ เจออะไรก็เจอ
คำตอบคือการเจอสัตว์ตัวแรกในป่าทึบหมายถึงนิสัยภายนอกของคุณดูเหมือนสัตว์ตัวที่เลือก <laughs> ทำไมเราไม่เลือกจะเจออะไรเลย
ก็ไม่ได้เป็นนิสัยเหมือนสัตว์ไงอันนี้เป็นคน
<laughs>
นิสัยแล้วแต่ว่าใครทำอะไรด้วยก็อย่างนั้นแหละ
อันนี้คำถามสุดท้ายนะ
อืม
จากนั้นคุณเข้าไปในป่าทึบคุณคิดว่าคุณจะพบสัตว์อะไร
ในป่าทึบ มามืดๆอ่ะ ไม่รู้
ไม่รู้แยะ
เจออะไรก็เจอแต่ไม่รู้ไงว่าจะเจออะไร
อยากเจอสัตว์อะไรล่ะ
อยากเจออะไรอ่ะเจออะไรก็ได้ที่ไม่ดุ
อะไรล่ะก็ต้องพูดมาสิว่าสัตว์อะไร
กระต่าย
สัตว์ที่เจอในป่าทึบหมายถึงนิสัยภายในของคุณเหมือนกับสัตว์ตัวนั้นที่คุณเลือก
เป็นคนอ่อนโยนค่ะ
กระต่ายไปขี้ตกใจหัวใจวายตายนะ
ก็เป็นคนอ่อนโยน
แค่นี้
เสร็จยัง
เสร็จละแล้วทำอะไรต่อ
ไปพักผ้าต่อ
โอเค บ๊ายบาย